ต้นทุนการบริการมูลค่าต้นทุนการบริการบุคคลที่มีรายได้ส่วนใหญ่มาจากการขายงานบริการเฉพาะบุคคลที่เป็นพ่อค้าเช่นเดียวกับบุคกับคนที่ขายของที่เป็นวัตถุ ล้วนแล้วแต่ใช้กฎแบบเดียวกันในการขายสินค้าผมได้เน้นย้ำตรงนี้เพราะว่าคนส่วนใหญ่ที่หาเลี้ยงชีพด้วยการขายงานบริการของตัวเองเข้าใจผิดว่าพวกเขาอยู่นอกกฎเกณฑ์และความรับผิดชอบของการค้าขายสินค้าในวงการตลาดยุคแห่งการไปเพื่อเอามาถูกแทนที่ด้วยการไปเพื่อให้มูลค่าต้นทุนในการบริการของคุณถูกกำหนดโดยรายได้ที่คุณสร้างด้วยการทำการตลาดให้กับบริการของคุณการประเมินคุณค่าสำคัญแห่งพลังสมองของคุณอาจทำโดยการประเมินสิ่งต่อไปนี้เงินปริมาณเงินทุนประมาณนำไปฝากธนาคารและได้ผลตอบแทนเป็นดอกเบี้ยเงินไม่ได้มีค่ามากไปกว่าสมองและดูจะน้อยกว่ามากด้วยซ้ำถ้าพลังสมองของคุณถูกตีค่าเป็นเงินดังนั้นคุณควรให้ยืมพลังสมองของคุณเงินลงทุนในอัตราเดียวกับที่ธนาคารปล่อยให้กู้นั้นหมายถึงรายได้ของคุณในหนึ่งปีเปรียบเทียบกับดอกเบี้ยเงินกู้ที่ธนาคารได้จากการปล่อยกู้ดอกเบี้ยที่ได้จากลูกค้าดังนั้นคุณสามารถคำนวณมูลค่าต้นทุนพลังสมองของคุณโดยใช้สูตรดังนี้หารร้อยด้วยอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ของธนาคารแล้วคุณควรแล้วคูณด้วยรายได้ต่อปีของคุณตัวอย่างเช่นสมมติว่าดอกเบี้ยเงินกู้เท่ากับ ห้าเปอร์เซ็นต์ และรายได้ต่อปีคุณคือ ห้าหมื่น ดอลลาร์สูตรคำนวณเป็นดังนี้ร้อยหารด้วยห้าเท่ากับยี่สิบและยี่สิบคูณด้วยห้าหมื่นเท่ากับหนึ่งล้านดอลลาร์ดังนั้นคุณให้ยืมพลังสมองของคุณต้นทุนของคุณด้วยอัตราที่ธนาคารให้กู้เงินดอกเบี้ย ห้าเปอร์เซ็นต์ มูลค่าพลังสมองของคุณคือหนึ่งล้านดอลลาร์ถ้าสามารถทำการตลาดให้กับสมองที่มีศักยภาพได้มันจะเป็นต้นทุนที่มีมูลค่ามหาศาลยิ่งกว่าต้นทุนสินค้าใดๆเป็นความจริงที่ว่าในสภาวะเศรษฐกิจตกต่ำสมองเป็นต้นทุนที่ไม่สามารถถูกทำให้เสื่อมค่าได้และไม่สามารถขโมยหรือใช้ให้หมดไปยิ่งกว่านั้นแม้ว่าเงินจะจำเป็นสำหรับการดำเนินธุรกิจแต่มันอาจมีค่าเพียงแค่กองทรายถ้าไม่ได้ผสมผสานด้วยศักยภาพแห่งสมอง